กัลยพัชร รจิตโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันขอขอบคุณกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่ได้จัดทำรายงานสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวโดยถึงแม้จะมีเครือข่ายผู้ให้ความช่วยเหลือและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่ก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ถูกกระทำรุนแรงได้ถึงมากถึงปีละ 28,000 คนค่ะกระนั้นเองนะคะความช่วยเหลือที่อยู่ในรายงานเป็นเพียงปรากฏการณ์ความรุนแรงเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะเนื่องจากการให้ความช่วยเหลือของเครือข่ายผู้ให้บริการช่วยเหลือส่วนใหญ่อยู่ในที่ตั้งอยู่ในสำนักงานอยู่ในสถานบริการสุขภาพตัวเลขผู้ถูกกระทำรุนแรง ที่สะท้อนในรายงานเกือบ 30,000 คนต่อปีจึงเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นค่ะยังมีเด็กผู้สูงอายุผู้มีความหลากหลายทางเพศอีกจำนวนมากที่ถูกทำร้ายแต่ไม่กล้าที่จะขอเข้ารับการช่วยเหลือหรือว่าเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัวอีกกลุ่มหนึ่งที่แทบไม่ปรากฏในรายงานเลยนั่นคือความรุนแรงในคู่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงหรือผู้ป่วยติดเตียงกับผู้ให้การดูแลค่ะณขณะนี้เราเข้าสู่ภาวะสังคมสูงวัยนะคะผู้ป่วยเรื้อรังติดเตียงมีแนวโน้มขาดผู้ดูแลมากขึ้นอย่างชัดเจนค่ะโดยเฉพาะสำหรับคนวัยทำงานแบบรุ่นพวกเรานะคะบางครอบครัวอาจมีผู้ป่วย 1-2 คนแต่มีผู้ให้การดูแลเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาจึงต้องแบกรับภาระการดูแลที่หนักหน่วงจำนวนหนึ่งต้องลาออกจากงานมาดูแลพวกเขาอยู่ในสภาวะเครียดบีบคั้นกดดันและอาจพลั้งเผลอทำร้ายผู้ป่วยหรือแม้แต่ตั้งใจทำร้ายผู้ป่วยติดเตียงนี่คือความรุนแรงในครอบครัวหรือ domestic violence เช่นเดียวกันที่คนมักมองข้ามค่ะ แน่นอนว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่สามารถเดินทางมาศูนย์ให้ความช่วยเหลือได้ตัวเลขจึงไม่ปรากฏในรายงานความรุนแรงในครอบครัวแม้กระทั่งการกรอกข้อมูลนะคะก็ยังไม่เคยมีคำถามว่าผู้ถูกกระทำรุนแรงเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือไม่ ตามนิยามการทำรุนแรงนอกจากการใช้กำลังแล้วการทอดทิ้งโดดเดี่ยวไม่ใส่ใจก็เป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งขอให้ท่านตระหนักว่าระหว่างนี้ที่เรานั่งกันอยู่นี้ในชุมชนของเรายังมีผู้ป่วยติดเตียงถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวในช่วงกลางวันนะคะเสี่ยงที่จะทุกข์ทรมานจากความเหงาจากแผลจากความเจ็บปวดจากแผลกดทับจากความน้อยเนื้อต่ำใจในความเป็นมนุษย์ แต่ความรุนแรงนี้มิใช่ว่าเป็นความตั้งใจของส่วนตัวของผู้ดูแลนะคะแต่เป็นความรุนแรงของสังคมต่างหากที่ไม่จัดสรรระบบการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ดูแลอย่างเหมาะสมและเพียงพอ ค่ะ สไลด์ลงได้นะคะ ความทุกข์ทรมานลักษณะนี้นะคะ ที่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงกังวล บางคนถึงขนาด ส่งเสียงเรียกร้องสิทธิ์เร่งการตายหรือยูทานาเซียมาเลยก็มีนะคะ นอกจากนั้นยังสะท้อนผ่านสถิติการฆ่าตัวตายที่พุ่งสูงขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง หรือผู้ป่วยระยะสุดท้าย โดยปีงบประมาณปีล่าสุดมีผู้สูงอายุฆ่าตัวตายสำเร็จประมาณ 1,000 คนค่ะ ท่านประธานคะ นี่คือความรุนแรงที่ควรจะถูกบรรจุไว้ในรายงานสถานการณ์ด้วยหรือไม่ เพื่อลดความรุนแรงจากการดูแลผู้ป่วยในภาวะพึ่งพิงนะคะ ดิฉันมีข้อเสนอ 3 ประการดังนี้ค่ะ ประการที่ 1 ดิฉันเสนอต่อผู้จัดทำรายงานนะคะ ว่าควรเฝ้าระวังความรุนแรงในครอบครัว โดยเพิ่มประเด็นความรุนแรงที่ caregiver ทำต่อผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ ประการที่ 2 ดิฉันขอเสนอต่อรัฐสภาแห่งนี้ค่ะ ว่าสังคมไทยจะต้องเร่งพัฒนาระบบสุขภาพชุมชน เพิ่มปริมาณกองทุนดูแลผู้ป่วยระยะยาว และระยะท้ายอย่างจริงจัง ให้ครอบครัวที่มีผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง มีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะ เพราะถ้าหากเราสามารถลดความตึงเครียดของผู้ดูแลได้เนี่ยก็ย่อมลดความรุนแรงในครอบครัวต่อผู้ป่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ ประการสุดท้ายค่ะ ดิฉันขอเสนอทั้งต่อรัฐสภาและต่อ ฝ่ายบริหารเลยนะคะ ให้ช่วยสนับสนุนการกระจายอำนาจและทรัพยากรให้ท้องถิ่นจัดการปัญหาสังคม และความรุนแรงในครอบครัวได้ด้วยตนเองค่ะ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีกำลังจ้างนักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาชุมชนไว้ดูแลพี่น้องในชุมชนค่ะ ปัจจุบันนะคะ ข้อมูลเราเนี่ยมีนักสังคมสงเคราะห์ทั่วประเทศจำนวน 2,800 คนค่ะ มีอัตราส่วนเพียงแค่ 4 คน เพื่อต่อการดูแลผู้ป่วย 100,000 คนนะคะ ไม่เพียงพออย่างยิ่งนะคะ กำลังคนเพียงเท่านี้ไม่อาจให้บริการสังคมสงเคราะห์เชิงรุกได้เลย ไม่สามารถไปเยี่ยมบ้าน เก็บข้อมูล และประสานงานแก้ปัญหาในระดับชุมชนได้เลย เพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจท้องถิ่น และการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนเท่านั้น ที่จะช่วยยุติความรุนแรงในครอบครัวได้อย่างแท้จริงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันให้กำลังใจการทำงานของพี่น้องนักสังคมสงเคราะห์ พยาบาล นักจิตวิทยา และผู้ให้ความช่วยเหลือผู้ถูกกระทำรุนแรงทุกท่าน ดิฉันขอให้ท่านภูมิใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของท่านนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะดูแลร่างกายจิตใจและครอบครัวของท่านเองด้วย ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปท่านว.